ก็สำหรับผมก็คืออยู่ Roots ประตูผีเนี่ยมาหนึ่งปีแล้วครับหนึ่งปีกับอีกสามเดือน ซึ่งที่ Roots นี่ก็คือถ้าทำงานครบหนึ่งปีเราจะได้ไปไร่กัน
สวัสดีค่ะจ๋าจากรุลาซานค่ะ
สวัสดีครับยีนจาก Roots ประตูผีครับ ก็สำหรับผมก็คืออยู่ Roots ประตูผีเนี่ยมาหนึ่งปีแล้วครับหนึ่งปีกับอีกสามเดือน
แต่จ๋าทำเกี่ยวกับกาแฟถ้ารวมปีนี้ด้วยอะค่ะ เป็นปีที่สองแล้วค่ะ ใช่ แต่อยู่ Roots มาหนึ่งปีแล้วค่ะ
ซึ่งที่ Roots นี่ก็คือถ้าทำงานครบหนึ่งปีเราจะได้ไปไร่กัน
ของหนูก่อนละกัน ของหนูต้องบอกต้องเกริ่นไปก่อนว่า ตอนที่กำลังจะขึ้นไร่ที่น่านนะคะ เป็นไร่แรกที่ขึ้นนะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบ คือในบีฟที่เขาบีฟมา เขาบอกว่าพาชมสวน ส่วนตัวเรานึกว่าเป็นการที่แบบ เออ อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นไปบนดอยที่สูงมาก สรุปเจอดอยพันสี่ห้าสิบ ซึ่งหนูแทบกรีด หนูแทบแทบกรีดเพราะเพราะว่าในบีฟคือแบบว่าพาชมสวน
คือถ้าจะเล่า moment แบบตอนแบบกำลังจะไปไร่เนี่ย จริงๆผมมาตื่นเต้นอยู่แล้ว คือเรื่องแบบเราไม่เคยเจอต้นกาแฟแบบจริงๆเลย พอไปเจอไร่กาแฟจริงๆอะยังไม่ถึงไร่เลยนะ เราเห็นข้างทางที่เป็นแบบเห็นต้นแล้วว่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยเห็นแล้วว่าใกล้ละใกล้ละอะไรเงี้ยใช่ไหมพอพอได้ไปเห็นจริงๆเราก็เลยแบบอ๋อคือต้นเนี่ยมันแบบมันสวยมากเลยนะแม้กระทั่งต้นกาแฟจริงๆคือเราเคยเห็นตอนอยู่กรุงเทพเนี่ยเราเห็นแต่แบบในรูปอะหรือว่าเราเคยเห็นแบบเขาเรียกอะไรอนาโตมีของมันที่เป็นแบบลูกใหญ่ๆแล้วแกะออกมาเป็นของเล่นอะไรเงี้ยคือเราจะเห็นพอเราเห็นของจริงอะเราเฮ้ยมันดีอะแล้ววิธีการเก็บก็คือเฮ้ยต้องเก็บแบบนี้นะเออจะได้แบบเหมือนมีแบบขั้วมันอยู่ปีหน้าจะได้ออกใหม่เราก็ตั้งใจเก็บเลยแล้วก็แบบถามพี่เกษตรกรว่าแบบอันนี้กินได้ไหมครับอะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นพี่จรูนพี่รู้ว่าโอ๊ยกินได้เลยกินเข้าไปแบบเฮ้ยหวานเจี๊ยบใช่เชอร์รี่เลยนะเชอร์รี่แบบเก็บออกมาจากต้นแล้วกินคือแบบหวานมากหวานแบบโอ้โหนี่แหละคือแบบความหวานของกาแฟจริงๆอะไรเงี้ย
เราก็ได้ไปดูโรงตากของพี่เกษตรกรท่านอื่นด้วยค่ะ ใช่ ซึ่งที่หนูไปดูมาก็จะมีของที่เป็นโรงตากนะคะ ก็จะเป็นพี่เคเลตค่ะ พี่สิงห์ พี่สิงห์คือที่จังหวัดน่านค่ะ ใช่
อันนี้ได้ไปดูโรงตากใช่ไหม
ใช่
ของพี่ได้ไปตากเองเลย
โห ขิง <laughs> อันนี้คือขิง
ของพี่ คือพี่ไปตากนี่คือแบบพี่จะรู้เลยพอเรา process อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้าไปตากเลยเฮ้ยเราก็แบบเฮ้ยได้ตากด้วยเหรอดีดีอะเราก็แบบขนกาแฟกันเลยนะแบบขึ้นไปเดินขึ้นไปแล้วก็เอาไปตากกันเออพอไปตากเสร็จปุ๊บแบบ เฮ้ยมันสวยมากเลยนะพอเวลาแบบเมล็ดกาแฟมันถูกแบบคลี่ออกอยู่บนโลกตากอะ มันแบบ มันสวยอ่ะเออแล้วเราแบบเราชอบยืนดูแบบ เมล็ดกาแฟที่มันแบบถูกแผ่ออกไปเยอะๆแล้วแบบกว้างๆใหญ่ๆชอบแบบยืนดูแล้วแบบเฮ้ยมันสวยอ่ะ
ของหนูประทับใจคือบ้านพี่เคเลบค่ะที่ดอยมณีพฤกษ์ รู้สึกว่าเป็นข้างบนอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยแบบบ้านพี่เคเลบอะค่ะจะมีกำแพงที่เป็นตำนาน
อืม
ใช่เขาจะเป็นแบบเกี่ยวกับ process อะค่ะที่เขาเอาไว้อธิบายเกษตรกรที่นั่นใช่ แล้วพอทีนี้ก็เขาก็ให้พาไปดูไร่เขาเก็บกาแฟจริงๆเขาก็สอนดูวิธีดูใบเกชาดูแบบใบของกาแฟค่ะ
อ่ากิจกรรมที่ข้างบนนั้นนะครับที่ทำกันนะก็สิ่งที่แบบ ได้ประโยชน์มากๆเลยคือการทำ cupping ก็คือในทริปที่ผมไปอ่ะคือโชคดีมากที่แบบว่ามีคุณเฮนรี่ซึ่งเป็นแบบ head judge แบบเป็นแบบระดับโลกอะไรเงี้ยมาสอนเรา cupping ซึ่งตอนที่แบบก่อนที่จะไปเนี่ยครับเราก็แบบเออเขา cupping อ่ะก็คือชิมไงแล้วก็หา ว่าในนั้นเจออะไรบ้างแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วอ่ะได้ถูกการ train จากคุณเฮนรี่เนี่ยเราได้เห็นเลยว่าแบบ อ๋อการชิมครั้งแรกเนี่ยเราหาอะไรก่อน ชิมครั้งที่สองเนี่ยเราหาอะไร ในตอนที่แบบอุณหภูมิมันเริ่มตกอะไรเงี้ยเราเจออะไรในนั้นบ้าง ซึ่งแบบอู้มันดีอ่ะแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าแบบในแต่ละช่วงของของเวลา มันได้อะไรไม่เหมือนกัน ใช่ซึ่งแบบตรงเนี้ยดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง farmer เราก็ได้เข้าไปแบบ process กับ farmer อย่างตอนนั้นไปพี่จรูนพี่จรูนก็สอนทำ wash process ซึ่งแบบเราก็ได้เห็นแบบขั้นตอนการทำที่แบบว่าโหมันละเอียดมากเลยนะมันมีการแบบเอาเชอร์รี่มาลอยน้ำเพื่อคัด defect ก่อนรอบแรกแล้วเอามาปอกเปลือก แล้วก็มีขั้นตอนแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เราได้เห็นแบบกระบวนการที่มันแบบค่อนข้างละเอียดแล้วก็ใส่ใจ ของเกษตรกรอะไรเงี้ย
ของหนูอะรู้สึกชอบอาหารของปางขอนเหมือนเดิมปางขอนคือเขาจะมีบนนั้นเขาจะมีผักที่มันคล้ายๆผักหวาน
เออ
ของผักแปลกๆซึ่งเขาเสิร์ฟมาซึ่งเราไม่เคยกินมันมีรสชาติที่ขมนะแต่เป็นขมที่แบบเฮ้ย อยากกินเรื่อยๆอะ เหมือนเขาใส่อะไรไปอะแบบอร่อยมากผักเขาขม แต่แบบกินได้เรื่อยๆ
อย่าง ของผมก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งที่จรูน โอ้ยคือไอเราอะได้ได้ยินข่าวข่าวเนี่ยมาแบบจากปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านั้นว่าแบบเฮ้ยได้ไปพี่จรูนเหรอคือแบบดีมากเลยนะข้าวเหนียวดำ พี่จรูนอร่อยมากเราก็แบบเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปกินดูว่าอร่อยจริงป่ะพอเราไปถึงปุ๊บก็แบบ ซัดก๋วยเตี๋ยวน้ำนิ่งกันเลย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย <laughs> คือแบบกินแล้วแบบเฮ้ย ถามจริงนี่มันไม่ใช่ร้านนี่คือแบบมันคนแบบชาวบ้านทำอ่ะเนี่ยคือแบบอร่อยจัดเลย
สำหรับหนูเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก เพราะเหมือนเรากำลังทำกาแฟแก้วหนึ่ง เพื่อ เพื่ออธิบายทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำอะค่ะ แล้วเราเหมือนเราเป็นคนปลายน้ำที่เราต้อง present ทั้งหมดอะค่ะ ออกมาในแก้วแก้วหนึ่งให้คุณลูกค้า ค่อนข้างที่จะแบบมีความกังวลว่าเราจะทำกาแฟแก้วนั้นนะคะออกมาแบบได้ดีที่สุดที่แบบเกษตรกรแบบด้านบนนะคะเขาแบบอยาก present ด้วยหรือเปล่า
สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยอ่ะคือเราเห็นความตั้งใจของของต้นน้ำทุกคนเลยพี่โสภาพี่จรูนหรือว่าแบบพี่มานพอะไร เราเห็นความตั้งใจแล้วก็เห็น สิ่งที่เขาแบบ ไม่หลอกลูกค้าเขามีจรรยาบรรณในการแบบผลิตสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมามากๆเขาดูแลตั้งแต่ ผลเนี่ยยังไม่มีเลยจนแบบ จนแบบ process เสร็จ ทุกอย่างมันถูกผ่านการแบบตั้งใจมากๆพี่จรูนบอกว่าเนี่ยเขารักเหมือนลูกเลยนะ เขารักแบบต้นกาแฟของเขาเนี่ยเหมือนลูกเลย ซึ่งพอเราได้เห็นแล้วแบบโหเขาตั้งใจมากๆคือ ต้นน้ำผลิตออกมา มาคัด defect มาถึงโรงคั่ว คั่วแบบดีๆพอมันมาถึงมือเราอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะทำออกไปแบบไม่ดี เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องแบบรวบรวมความแบบตั้งใจของทุกคนน่ะ ตั้งแต่ farmer ตั้งแต่โรงคั่ว จนมาถึงเราอ่ะ เราต้องแบบทำสิ่งนี้ออกไปให้ลูกค้าคือต้องบอกว่าแบบเราโชคดีมากเลยที่แบบ ประเทศเราปลูกกาแฟได้ แล้วเราก็โชคดีอีกที่เรามี farmer ที่เข้าใจในการแบบปลูกกาแฟ process กาแฟก็อยากจะให้ทุกคนนะแบบ สนับสนุนเกษตรกรไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกกาแฟเนี่ยมันเป็นการปลูกใต้ป่ามันทำให้พื้นที่ของป่าในประเทศไทย อุดมสมบูรณ์ด้วย